สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการผู้สำสาครับ แล้ววันนี้เราจะมากินสปาเกตตี้ไก่และเห็ดครับ นี่ครับกินเลยครับ นี่ครับ
ไหนไหม ฉันได้เห็นชิ้นด้วย
อยากไปยุ่ง
อืมครับ นี่ครับ ใหม่ครับกินใหม่ครับ
เออเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เหรอ
ก็อร่อยนะ
เอาแล้วพอแก่มาทำอะไรเขาไม่เอาหรอกเนาะทำงาน
อืม ครับ
แม่เขากำหนดอายุเลยทำงาน
แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับ ก็ขอกินอันนี้ไปก่อนนะ
นี่หมายถึงว่า
นี่ครับ คลิปนี้ไม่นานหรอกครับ
เขาให้กรอก salary ที่ expect
ควันขึ้นเลยนะ
แปด เขาก็ให้ กรอกเพื่ออะไรอ่ะ
ไหนครับ
เขาก็มีนะไม่ใช่บริษัทที่แบบในเมื่อเขาต้องกำหนดชั่วโมงแล้วอย่างนี้ก็ใช้กรอก
แล้วก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ